คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้แอดคงจะมาแนะนำหรือเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการพัฒนาดีฮาร์ดจากศูนย์ถึงสุดยอดนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราเข้าไปดูกันเลยนะครับนี่ดีฮาร์ดใช่ไหมครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ตรงที่ดีฮาร์ดเข้าไป พัฒนามาถึงดินแดนคู่หูนะครับดินแดนคู่หูแล้วก็ ดีฮาร์ดเนี่ย พัฒนา พลังคู่หูเปิด นะครับปลดล็อกด่าน1ได้แล้วแล้วก็ด่าน3ได้แล้วเหลือด่าน2วันนี้แอดจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมา ดูประสบการณ์ที่แอดพาดีฮาร์ดไป ลุยเปิดไปปลดล็อกนะครับด่าน2กันครับพลังคู่หูไปเข้าไปเลยเราแยกแห่งกาลเวลาด่าน3นะครับไปเลย ออกไปถอยหลังออกไป เราแยกแห่งกาลเวลาอยู่นี่นะครับนี่อันนี้เลยนะครับเราแยกแห่งกาลเวลาซ้ายมือนะครับ ด่าน3ไถกลับไป ไถไปด่าน1นะครับด่าน2ด่าน3เข้าไปเลย3-6นะครับ3-6 1 2 3 4 5 6ด่านนี้นะครับนี่ ลุยเลย อย่าลืมนะครับต้องโจมตีเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะผ่านไปแล้ว เราก็ห้ามที่จะไป
我々がここまで攻め込まれるとは思ってもみませんでした。
อะไรล่ะ ห้ามที่จะไปเคลมหรือว่าไป เฮ้ยเอาละครับ ห้ามไปโจมตีแบบประเภท โดยที่ว่าไม่ต้องสู้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาดีฮาร์ดลงใช่ไหมฮะเอาดีฮาร์ดลงมาเลยดีฮาร์ดอยู่ไหน ดีฮาร์ดอยู่ไหนดีฮาร์ดยังอยู่ท้ายๆนี่ไงดีฮาร์ดดีฮาร์ดเป็นทหารม้าใช่ไหมครับดีฮาร์ดเป็นทหารม้า เอาดีฮาร์ดไปแทน นี้แล้วกัน แล้วก็ เอาดีฮาร์ดลงมาล่างนะครับ อันนี้เอาฮิลด้านำขึ้นไปนะครับเอาฮิลด้านำขึ้นไปเมื่อกี้ดีฮาร์ดเราไปแทนตัวนี้นะครับไปแทนแลนดิอูดนะครับแทนแลนดิอูด นี่ครับนี่คือดีฮาร์ดแล้วก็ ตัวนี้ที่จะเข้าไปช่วยดีฮาร์ดก็คือเชอรี่นะครับแม่ทัพฟ้าแล้วก็แม่ทัพดาบเป็นจักรพรรดิเบิร์นฮาร์ด รวมไปถึง เทมพลาเลดินนะครับเทมพลาเลดินเอาครับลุยได้เลย เราต้องผ่านด่าน 3-6 เท่านั้นนะครับต้องผ่าน 3-6 เท่านั้น เอาละโอ้โหฮิลด้าหัวเราะสะใจฮิลด้านี่เข้าสนามรบ ไม่เคยหวั่นเกรงเลยเข้าไปหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่ามั่นใจในตัวเองสูงมาก ฮิวด้านะครับแม่ทัพม้า ตัวนี้ก็เป็นแม่ทัพเอกของแอด หนึ่งตัวละครเลยนะครับ เป็นแม่ทัพเอกเลยใน ID นี้นะฮะ ฮิวด้า คู่กับเบิร์นฮาร์ดประกบกับเลดินนี่ฮะแต่ว่าไม่มีเฮเลนา นะแต่ก็ใช้แลนดิอุสไป แลนดิอุสก็โอเคอยู่ นะ แล้วก็มี แม่ทัพม้าคนใหม่ก็คือนี่แหละ ที่เรากำลังพามานี่แหละ พามาลุยเนี่ย นะ เอาละ โอ้ยใช่เลยนะ นี่นะครับนี่เลย แม่ทัพม้าของเรา เนี่ยนี่เทมพลานะครับเรดิน อยู่ในคลาสของเทมพลา ก็คือ ดาบเวทนะครับดาบเวท เอาละครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ ใกล้แล้วนะครับ เอาละ เกือบหมดแล้วอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว ตัวเดียวเรียบร้อย ชนะแล้วนะครับชนะแล้วโอเค ผ่านแล้วนะครับ3ดาว เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม ฮะพอผ่าน3ดาวเสร็จเรียบร้อยเราก็ ถอยหลังออกไป ลูกโลกเลยนะครับไวดีนะครับเราก็เข้าไปที่ ดินแดนคู่หู ไปดูที่ ดีฮาร์ดของเราเลย ดีฮาร์ดเป็นยังไงเปิดได้ไหมนี่ไง ปลดล็อกได้แล้วครับปลดล็อกได้แล้วแตะเลยปลดล็อกเลยฟับ นี่ ฝาปลดล็อกแล้วอย่าลืมปั๊บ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  max ครับ max max เห็นไหมครับ ส่วนด่านที่4นี่ ด่านที่4เสร็จสิ้นขอบเขตแห่งการสืบสานด้วยการช่วยเหลือของคิริคาเซเฮ้ยด่านนี้ก็ได้อยู่นะ นี่ฮะด่านนี้มี2เงื่อนไขเงื่อนไขแรกเราผ่านแล้วนี่เงื่อนไขแรกผ่านแล้วเงื่อนไขที่2ก็คืออันนี้นะครับ เนี่ยผ่านด่านการสืบสานด้วยการช่วยเหลือของคิริคาเซได้นะครับได้นะไปลองดูกันนะไปลองดูกัน ต้องเข้าไปที่ประตูแห่งโชคชะตานะครับ อ้าวปรากฏว่าดีฮาร์ดยังไม่ผ่านเลยประตูแห่งโชคชะตาด่าน1โจมตีเลย โจมตีเลยนะครับโจมตีเลย นี่ ปั๊บ skip ไปนะครับ skip ไปเพื่อ save เวลา แอด skip หมดนะครับ แต่ว่าดูแล้วมันเหมือนจะมีการช่วยเหลือตัวประกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่อ่านเลยครับแอดไม่อ่านเลย แอดสันนิษฐานเอาก็แล้วกัน อ๋อโหน่า ตรงนี้มันแสดงว่าต้องมีการ เอาตัวละครเราเนี่ยเอาแม่ทัพเราเนี่ยลุยมาให้ถึงจุดที่จะหลบหนีนะครับต้องพาตัวประกันหลบหนีน่าจะประมาณนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นแอดขอ manual นะครับไม่เอา auto นะฮะ ดีฮัทลุยเลยไม่ฟังเสียง นั่นดีฮาร์ดเราพลัง 3,200 แล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห
準備完了。
เอาแม่ทัพนกขึ้นไปให้เร็วที่สุด
私の番ですね。
เทมพลาตามไป ต่อไปใครเนี่ย โอ้ลิฟานี่ เธอมายังไงเนี่ยลิฟานี่
待機中です。
แล้วก็เอาเลวินไป เอาแล้วครับ จะไปช่วยตัวประกันได้ไหม เราต้องล่อสไลด์มานะครับ สไลด์ เอาละ เอาดีฮาร์ดไปเลย
私の番ですね。
ลิฟานี่เธอนะเธอ
準備完了。
เอาไปเลย
待機中です。
นี่ ลิโคไลไปช่วย เลวินไป เทียริส ตามไป เอาละครับ เอาละ ลิโคไลก็ไม่ธรรมดานะครับ ลิโคไลแม่ทัพฟ้านะครับ ลิโคไลแม่ทัพฟ้า
めんどくさいな。
อ้าวเป็นตอนนี้เป็น turn เราแล้วเหรอ turn เราแล้วก็
準備完了。
เอาแม่ทัพฟ้าเราลุยขึ้นไป ช่วยตัวประกัน
めんどくさいな。
เอาดีฮาร์ดจัดการตัวนี้ นี่ เรียบร้อย เทียริสเธอไหวไหม อ่ะ ได้อีกตาหนึ่ง ลิฟานี่
ご指示を。
นี่เลยเอ่ย เลวิน เอาตัวล่างเลย นี่ สกัดไว้ไม่งั้นมันก็ตามอยู่นี่แหละ โอ้แต่เลวินเรายังไม่ได้พัฒนาอะไรมันเลยนะครับ ไม่ได้พัฒนาอะไรมากเลย เทียริส จัดการ โอ้เทียริสก็ไม่หมด ตัวละครเราก็คือเราอัพไม่ทุกตัวนะฮะ จะเลือกแต่ตัวละครที่มันเด่นๆที่เราจะเอาเข้าไปลุยเป็นหัวหอกอะ่ะ เราก็จะแอดก็จะใช้วิธีอัพก่อน ส่วนตัวละครอื่นก็จะปล่อยไว้ก่อนเอาไว้ตามทีหลัง ทีนี้พอเวลามาถูกจับ เอามาเข้าด่านแบบ auto แบบนี้ มันก็เลย
行動スタート。
จะมีปัญหาเรื่อง ค่าพลังต่ำไปหน่อย ชนะแล้วครับ นี่ไหมครับชนะแล้ว นี่เท่านี้เอง ด่านหนึ่งผ่านแล้ว นี่นะฮะปั๊บ ปั๊บ โอเค นี่นะฮะ ก็จะได้รางวัลเป็นอะไรล่ะไอเนี่ย เดี๋ยว จะได้รางวัลเป็นอันนี้ ชิ้นส่วนความทรงจำของดีฮาร์ดครั้งแรกเนี่ยได้5ชิ้นนะครับได้5ชิ้นได้ไปแล้วนะครับ ก็โอเคเราจะต้องพาดีฮาร์ดเนี่ย ลุยประตูแห่งโชคชะตาให้ครบ ทั้ง6ด่าน1 2 3 4 5 6 7ด่านนะครับ7ด่านดูซิว่าดีฮาร์ดจะทำสำเร็จไหม ก็เอาไว้ พบกันคลิปหน้านะครับดีฮาร์ดจะลุยประตูแห่งโชคชะตาด่าน2นะครับก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราลุย langrisser กันยาวๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ